แพนเค้กกับความสำเร็จมีอะไรที่เหมือนกัน ความสำเร็จก็เหมือนการทำแพนเค้กจีน ทุกอย่างเริ่มจากวัตถุดิบที่ถูกต้อง ความพยายาม ความอดทน และความคิดสร้างสรรค์เล็กน้อย ตอนแรกมันก็แค่เป็นแป้งกับน้ำ ดูธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษ แต่ถ้าเราทำต่อไป นวด บีบ ปั้น มันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เหมือนเป้าหมายในชีวิต ที่แรกๆมันอาจจะยุ่งเหยิง แต่ถ้าทำต่อไป เดี๋ยวก็เป็นไปตามแผน สิ่งที่ยิ่งใหญ่ทุกอย่าง เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ ทักษะหรือความมั่นใจ ทุกอย่างค่อยๆเติบโตทีละขั้น คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก คุณแค่ต้องเริ่มต้น บางครั้งอาจจะดูเหมือนว่าเราผิดหวังกับบางสิ่งที่เราสร้างมาใช่ไหม แต่บางครั้งความสำเร็จคือ การปรับเปลี่ยนทดลองและเรียนรู้จากข้อผิดพลาด ถ้าบางอย่างไม่ work พับปรับนวดใหม่แล้วลองอีกครั้ง พอเราใส่ลงในกระทะเร่งไม่ได้ ทุกอย่างต้องใช้เวลาเหมาะสม ถ้าเปิดฝาดูเร็วเกินไป อาจไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ ความอดทนคือสิ่งสำคัญ และนี่แหละ ความพยายามไม่เคยทำให้เราผิดหวัง ถ้าเราเชื่อมั่นในกระบวนการ สุดท้ายเราจะได้สิ่งที่ยอดเยี่ยมออกมา ช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือ การได้ลิ้มรสสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทางเท่านั้น แต่มันอยู่ที่การเดินทาง ทุกขั้นตอน ทุกความสำเร็จเล็กๆ ก็มีความหมาย เหมือนแพนเค้กนี้ ความอร่อยเกิดจากความตั้งใจ ไม่ว่าคุณจะทำแพนเค้กหรือไล่ตามความฝันของคุณทำต่อไป ปั้นต่อไป และสิ่งสำคัญที่สุด สนุกกับทุกช่วงเวลาของการเดินทาง ลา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 